ข่าวแรกวันนี้ค่ะทางทหารตม.ไทย รับตัว 4 คนไทยกลับบ้าน เผยกลุ่มหนึ่งหนีจากเว็บพนัน ส่วนอีกคู่ถูกทหารกัมพูชาจับส่งคืนค่ะ ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศ กองกำลังบูรพา หน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศ ชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 12 โดยกองร้อยทหารพราน 1201 และตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสระแก้ว ได้ร่วมกันอำนวยความสะดวกในการรับตัวคนไทย 4 คนกลับจากประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นผลมาจากการประสานงานของสถานทูตไทยณกรุงพนมเปญกรณีแรกคือนายโกศลอายุ 30 ปี ซึ่งไปทำงานเว็บพนันออนไลน์ และนายเทิดพงศ์อายุ 24 ปี ทำงานเป็นช่างไฟฟ้าในคาสิโนที่จังหวัดไพลิน ทั้งสองคนเดินทางเข้าไปอย่างถูกต้อง แต่ต่อมาได้ติดต่อสถานทูตไทยเพื่อขอความช่วยเหลือกลับประเทศด้วยตนเอง ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะคะคือนางสาวมัชชิมาอายุ 21 ปี และนางสาวอรัญญาอายุ 18 ปี หญิงสาวจากจังหวัดเลย ที่ลักลอบข้ามแดนไปเพื่อจะทำงานเว็บพนัน แต่ว่าโชคไม่ดีค่ะ ถูกทหารกัมพูชาจับกุมได้ซะก่อนจะได้เริ่มงาน จากนั้นฝ่ายทหารกัมพูชาได้ประสานมายังสถานทูตไทย เพื่อส่งตัวทั้งสองคนกลับประเทศ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือที่ดีระหว่างเจ้าหน้าที่ของทั้งสองชาติ เบื้องต้นจากการตรวจสอบไม่พบว่าใครมีหมายจับติดตัว เจ้าหน้าที่จึงได้นำทั้งหมดส่งสภ.คลองลึกเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ